เย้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 มาถึงในเบรกที่ 2 ครับ อย่างที่เราได้สัญญากันไว้ตั้งแต่ในช่วงแรกนะครับ กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ใครที่ดูรายการของเราอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับ กับมอเตอร์มาเนียนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ใช้แก๊สหรือว่ากำลังคิดว่าคุณจะนำรถของคุณไปติดตั้งแก๊สเนี่ยนะครับ วันนี้น่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะได้รับความรู้ไปมากเลยทีเดียวนะครับ ยังไงแล้วใครที่สนใจหรือว่ามีคำถามนะครับ อยากจะถามเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลก็ตามรถรุ่นไหนๆก็ตาม คุณสามารถส่งข้อความคุณมาได้นะครับ เราย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องของ SMS นะครับด้วยการส่งข้อความมาที่ 4 1 2 3 3 0 4 นะครับยังไงส่งทุกปัญหาของคุณมาให้เราได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราก็คงจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับ 2 หนุ่มหน้ามนคนนี้เลยดีกว่าครับ กับคนแรกครับ พี่ไอซ์ครับจาก AC autogaz เย้ สวัสดีครับพี่ไอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซ์โอ้โห วันนี้มาแบบหล่อเหมือนเดิมเลยนะพี่
โอ้ยหล่อไม่เท่าน้องทอมหรอกครับ
โอ้ยครับผมเอาอีกหนึ่งหนุ่มครับ อีกหนึ่งหนุ่มวันนี้มาด้วยกันเลยนะฮะ เป็นคู่หูกันเลยนะฮะ กับคนนี้เลยครับ พี่เอสครับ จากบริษัท hongtonggas ครับ เย
สวัสดีครับสวัสดีครั้บสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับผม วันนี้คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่อย่าคิดว่าเราเป็นสามหนุ่มบอยแบนด์นะครับ วันนี้แบบว่าสามหนุ่มมากๆเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่นะ
ไม่ใช่เกาหลีครับ
เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง รถติดแก๊ส หลายคนบอกว่าที่ดูรายการอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจกำลังจะมีความคิดหรือว่ามีความต้องการที่จะติดแก๊สแน่นอนในเรื่องของน้ำมันตอนนี้ราคาแบบโอ้โหพุ่งสูงมากพี่
สูงมาก
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าต่อไปมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่น่าจะลงแล้วล่ะนะฮะ
ใช่ครับ
แก๊สนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการที่ทุกคนเนี่ยอยากจะติดตั้ง ก่อนอื่นถามก่อนเลยนะครับพี่ในเรื่องของการติดตั้งแก๊ส มาตรฐานการติดตั้งอู่ต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย ตอนนี้การติดตั้งเนี่ยที่เป็นมาตรฐานมันเป็นอย่างไรฮะเดี๋ยวให้ใครตอบดีพี่
ทางพีเอสจะถนัดกว่า
RPS ก่อนแล้วกันนะฮะ
จริงๆของ ผู้บริโภคตอนนี้ค่อนข้างโชคดีเพราะว่ามันเข้าสู่ภาวะของยุคที่
ครับ ครับ
กฎหมายควบคุมหมด
อืม
นะครับมันจะมีกฎหมายเข้ามาควบคุมอู่ต่างๆแล้วก็กรมขนส่งทางบกเนี่ยจะเป็นคนที่ออกกฎหมายต่างๆยาวเหยียดแต่ในกฎหมายตรงนั้นเนี่ยจะแฝงไปด้วยความปลอดภัยของผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับทีนี้อู่ต่างๆที่เป็นผู้ติดตั้งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีหน้าที่ไปประพฤติตามกฎหมายที่กำหนดนะฮะแล้วก็กฎหมายกรมขนส่งทางบกเนี่ยก็มีกฎหมายที่จะควบคุมอุปกรณ์
อืม ครับอืม ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่ออุปกรณ์ในมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด
อืม ครับ
แล้วก็เกิดจากการติดตั้งจากกรมขนส่งทางบกกำหนด
อืมที่ถูกต้อง
ถูกต้องเท่านั้นจะปลอดภัยหลังจากนั้นเสร็จอู่ติดตั้งเสร็จปุ๊บจะมีหน่วยงานของวิศวกร
ครับ อืม ครับ
จะเป็นคนเข้ามาตรวจสอบการติดตั้งของอู่เหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับเพื่อ ให้ดูว่าอู่ทำถูกต้องไหม
โอ้
หลังจากที่วิศวกรตรวจสอบเสร็จนะครับก็จะเป็นงานของกรมขนส่งทางบกที่เป็นหน่วยของการช่างเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยถือว่าปลอดภัยในระดับที่สูงมากๆของวงการแก๊สเลย
ครับ ถ้าพูดถึงว่า 100% นี้ได้ไหมพี่กับความปลอดภัยผมว่านะทุกๆจุดมันมีการควบคุมเกือบทั้งหมดเลยนะ
จริงๆ ใช้คำว่า 100% ครับ
ใช่
100% เลยทีเดียวนะครับอย่างอุปกรณ์ต่างก็ดีนะฮะถือว่าณตอนนี้เนี่ยได้มาตรฐานมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและอย่างนี้ในส่วนของนโยบายของบริษัท
ครับ ครับ
hongtonggas เองมีอะไรที่ให้ลูกค้ายังไงบ้างครับ
อย่างตอนนี้เราเองเนี่ย หนึ่งเนี่ยทำยังไงให้เกิดความมั่นใจกับลูกค้านะครับณเวลานี้ผมเองรับประกันความพอใจลูกค้า3เดือนคือติดตั้งเสร็จแล้วเอาไปใช้ไม่ชอบถอดคืนเงินได้เต็มจำนวนทุกกรณีใช่ครับข้อที่ 1ใช้ไม่ชอบถอดคืนเลย
ครับ ครับผม อ๋อจริงเหรอฮะ คือเอาไปใช้ปุ๊บเกิดเฮ้ยไม่ชอบพี่ผมคืน
ยกเว้นไปเสียหวยเสียบอลมาไม่ได้อันนั้นไม่ได้
<laughs> อย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะ
ครับ แล้วก็เราเองเนี่ยมีรถสำรองใช้ระหว่างติดตั้งอยู่9คัน คือคุณเอารถมาใช้ปุ๊บเราติดประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงก็จริงแต่ว่าลูกค้าเรามาจากต่างจังหวัดเยอะ
ครับ
ถือโอกาสมาท่องเที่ยวซะเลยมีรถให้ยืมออกไปใช้
จริงเหรอฮะ
ครับก็เป็นรถที่ออกไปป้ายแดงหมด
โอ้นี่ผมกำลังนึกถึงเรื่องของประกันนะบางทีประกันเรารถเสียเวลาไปซ่อมใช่ไหมเขามีรถให้ใช้
ครับ ครับ ใช่
นี่ไปติด
ใช่
ติดแก๊ส
ตั้งแก๊สก็มีรถให้ใช้เหมือนกัน
มีอยู่9คัน ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ในกระบวนการที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เรามองว่ารถลูกค้าเนี่ยคันหนึ่งเป็นหลักล้านนะครับ
ครับ
ก็ครึ่งล้านล้านหนึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้นโยบายบริษัทออกว่าเราจะซื้อรถทุกรุ่นที่ออกใหม่
ครับ
ตอนนี้เรามีรถอยู่ทั้งหมด17รุ่น
ครับ
ไว้ให้ลูกค้า test drive ก่อนติดตั้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องจินตนาการว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนวิ่งได้ดีหรือเปล่า
อืม อืม
test เลย
นี่
ครับ
เทสได้เลยรู้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของนโยบายที่เราลูกค้ามาจากต่างจังหวัดเยอะเนี่ยเรา วางระบบในการจูนออนไลน์ไว้จะมีหน่วยงานหนึ่งคือ อยู่เชียงใหม่มาติดตั้งที่นี่นะครับใช้อุปกรณ์ที่มาตรฐานความผิดพลาดจะน้อย
ฮะ ครับ ครับ
อยู่เชียงใหม่รถมีปัญหาหรืออยากตรวจเช็คระยะ
ครับ
ต่ออินเทอร์เน็ตให้ผมเสียบคอมผมเช็คจากที่ร้านจูนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้ไม่ต้อง
ฮะ ได้เลยเหรอฮะ
ได้ครับไม่ต้องวิ่งไป
เดี๋ยวนี้มันไฮเทคขนาดนั้นเลยโอ้โหนี่สุดยอดจริง
ครับ
คือจริงบางทีเนี่ยหลายๆคนที่กำลังติดแก๊สเนี่ยกำลังกังวลเรื่องนี้นะฮะว่าเฮ้ยสมมุติผมอาจจะอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมมาติดแก๊สในกรุงเทพหรือว่าในสถานที่ที่มันได้มาตรฐานจริงๆเนี่ยแล้วนะวันหนึ่งปุ๊บรถมันขับไปหรือว่าแน่นอนมันต้องมีการจูนปรับให้
ใช่ครับ
ครับ
มันลงตัวเนี่ยนะฮะมันจะมีการเดินทางอะไรต่างๆมันอาจจะลำบากแต่เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องอย่างนั้นแล้ว
ก็เฉพาะบางซอฟต์แวร์ที่สามารถทำได้
คอมพิวเตอร์ อ๋อ
แล้วก็ต้องอยู่ที่การบริหารการจัดการของอู่ต่างๆด้วยแต่ก็ตอนนี้สามารถทำได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวนี้สามารถทำได้แล้วนะครับผมโอ้โหเรียกว่าก้าวไปไกลมากเลยนะสำหรับในเรื่องของการติดตั้งแก๊สนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเรายังมีเรื่องราวของการติดตั้งแก๊สมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันแบบเจาะลึกเลยอย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับคราวนี้แน่นอนแหมพี่ไอซ์ของเราจาก AC autogaz ครับหลายๆคนอยากรู้พี่รวมไปถึงอุปกรณ์ที่วางอยู่ด้านหน้าของเราด้วยมันคืออะไรครับพี่ไอซ์ครับ
ก็อันนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ติดตั้งมาตรฐานนะครับสำหรับรถอย่างพวกนี้รถใหม่ๆทั้งหลาย
ครับผม อย่างเหมือนคันที่จอดอยู่นี้นี่ Pajero Sport เนี่ยนะฮะ
ที่ราคาสูงๆทั้งหลายนะครับก็จะเป็นชุดตัวที่เป็นท็อปสุด
ครับ
นะครับเป็น Super OBD อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราคงจะให้พี่ไอซ์อธิบายนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากการติดตั้งแก๊สก่อนเลยดีกว่าเริ่มแรกณตอนนี้ปัจจุบันนี้การติดตั้งแก๊สมันมีกี่ระบบยังไงบ้างพี่ไอซ์
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับมีหลักๆ
ครับ
2 ระบบ
อือฮึ
ระบบแรกก็คือระบบที่เรียกว่า fumigation หรือ mixer ในบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ อือฮึ
เป็นระบบดูดคล้ายๆกับระบบคาร์บูเรเตอร์ของระบบน้ำมัน
อืม ครับผม อืม
นะครับ ระบบที่ 2 ก็คือระบบที่เป็น
เป็นมิกเซอร์ก็คือว่าเราใส่โซดาน้ำลงไปด้วย
ถูกต้องแล้วก็เมากันเละเทะ
ใส่น้ำแข็งขอบคุณไม่ใช่ครับพี่ครับนี่ติด
ไม่ใช่เอ้าก็พาออกนอกเรื่องตลอด
<laughs> เอาเป็นระบบมิกเซอร์ระบบแรก
ระบบที่ 2 ก็คือระบบหัวฉีดนะครับ
ครับผม
ก็หัวฉีดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรถปัจจุบัน
เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอบคุณทีมงานมากเลยคือเขาเล่นผ่านไปนานแล้วคุณเพิ่งมาปล่อยแล้วเนี่ยไม่ทันนะ
ยังไม่หายขำ
เดี๋ยวพี่ไอ้ผมตกใจอ่ะพี่ไอ้ผมตกใจพี่ไอ้ตกใจพี่
ตกใจต้องไปร้านเดิม
<laughs> แหมเอาแหมเอาพูดเรื่องจริงมาพูดเล่นกันอีกแล้วพวกเรานะฮะโอเคพี่ร้านเดียวนะคืนนี้
ลืมและร้านไหน เอ้ยไม่ใช่อ๋อระบบที่2 นะครับก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าระบบหัวฉีด
ระบบที่สองครับ ระบบหัวฉีดครับ
ซึ่งรถปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่รถปี 90 ขึ้นมานะครับ
ครับ
ผ่านมา 20 กว่าปีเนี่ยรถรุ่นหลังๆทั้งหมดเป็นระบบหัวฉีดหมดแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นระบบแก๊สเนี่ยที่เราควรจะใช้ก็ควรจะใช้เป็นระบบหัวฉีด
อืม
นะฮะให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์มีการปรับแต่งได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม อืม
การบำรุงรักษาจะน้อยลง
อืม อืม
แล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นประหยัดขึ้นด้วย
สูงขึ้นด้วย คราวนี้เรามาถามในเรื่องของบริษัทของทางหงทองออโต้แก๊สบ้างดีกว่านะว่า
ครับ
โดยปกติแล้วระหว่างสองระบบนี้ระบบมิกเซอร์เองกับที่เป็นหัวฉีดณตอนนี้แบบไหนได้รับความนิยมมากกว่ากันพี่
ก็ส่วนมากเป็นหัวฉีดแทบจะเป็น 98% เลย
อืม
เพราะว่ารถออกมาใหม่ตลอดแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแก๊สป้ายแดงติดแก๊สหมดแล้วครับ
ครับ อืม
ป้ายแดงๆอย่างที่ร้านเนี่ยครึ่งหนึ่งของการติดตั้งทั้งหมดแทบจะเป็นป้ายแดงหมด
เป็นแก๊สหมดแล้วพอออกมาจากโชว์รูมปุ๊บมาติดแก๊สเลย
ครับก็จะเป็นระบบหัวฉีด ครับ
นะครับก็จะเป็นหัวฉีด
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดเลยหรือเปล่าฮะพี่ไอซ์สำหรับการติดตั้งแก๊สสำหรับระบบหัวฉีดแบบนี้
ณปัจจุบันคืออันนี้คือระบบที่ดีที่สุด
ดีที่สุดแล้วนะครับผมเอาล่ะมาพูดถึงการติดตั้งแบบระบบหัวฉีดกันบ้างดีกว่านะฮะแน่นอนว่าเมื่อกี้บอกว่าแบ่งไปแล้วเป็น2แบบด้วยกันนะครับแต่ว่าใครที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวฉีดซะมากกว่าแล้วก็น่าจะเป็นระบบที่ดีที่สุดเดี๋ยวรอพี่ไอซ์มาแนะนำนิดนึงดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่วางอยู่นี้มันนี่คือระบบหัวฉีดเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่มันมีอะไรบ้างครับพี่ไอซ์ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่เอสดีกว่าครับผม
พี่เอสเป็นคนอธิบายเนาะ
เก็บเสียงไว้กินเหล้า
ครับ
<laughs> แหมใครที่อยากจะไปคืนนี้เจอกันว้าย
อุ้ย
ชวนคุณผู้ชมด้วยเอามีอะไรบ้างครับพี่
ก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์หลักๆของ AC นะครับ
ครับ
ทีนี้ในระบบแก๊สรถยนต์เนี่ย
ฮะ
ค่าเชื้อเพลิงความร้อนเนี่ยมันต่างกับน้ำมันการติดแก๊สในระบบหัวฉีดก็คือการจำลองการจ่ายเชื้อเพลิงเข้าไปในระบบเครื่องยนต์นั่นเองแต่ว่าลอกเลียนแบบการทำงานทุกส่วนของเครื่องยนต์
ครับผม อืม
ให้มันแปลงมาเป็นแก๊สนะฮะแต่ว่าตัวแรกนี่จะเป็นหม้อต้มนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้จะเอาไว้ทำหน้าที่ลดแรงดันนะครับของแก๊สที่มาจากในถังแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากแก๊สที่มีอุณหภูมิติดลบเนี่ยครับ
อืม ครับ อืม
ให้เป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะตอนเข้าเครื่องยนต์แล้วก็ลดแรงดันให้คงที่
อืม อ๋อเดี๋ยวขอดูนิดนึงได้ไหมฮะนี่คืออุปกรณ์ของเขานะครับ
ใช่ครับ
แต่ก่อนเนี่ยอุปกรณ์มันไซส์แบบนี้ไหมครับมันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าหรือเป็น
มันก็มีการใหญ่แต่ก่อนเนี่ยใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อันนี้มันเป็นหม้อของ AC สีดำเนี่ยมันจะรองรับได้ประมาณ180แรงม้า
เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้แล้ว
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นฝาสีแดงตัวนี้จะรองรับได้ถึง250แรงม้าเลย
โอ้
ครับก็รถที่เป็นระดับ500กว่าแรงม้าก็มีหม้อต้มที่รองรับอยู่
ก็มีรองรับด้วยเหมือนกันอ๋อผมนึกขึ้นมาได้พอพูดถึงรถแรงม้าเยอะเหมือนกับ
มีรองรับอยู่ ครับ
GTR
ครับ
ของพี่ไอซ์เองนะตอนนี้ก็ติดแก๊สอยู่นะฮะคุณผู้ชมลองคิดดูฮะจินตนาการนิสสัน GTR ราคาเท่าไหร่ครับพี่ไอซ์
15 ล้าน
15 ล้านบาท ติดแก๊สมีที่ไหน AC ทำแล้วฮะไม่ธรรมดา
ใครอยากเห็นตัวจริงก็มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ไปดูได้นะฮะมีตัวจริงอยู่ที่นู่นเลยนะครับอ่ะ ตัวแรกผ่านไปต่อมาครับ PS เชิญครับ
ถ้าไล่จากตามระบบเลยนะครับจากถังมาที่หม้อต้มเสร็จปุ๊บจากหม้อต้มออกมาปุ๊บทำหน้าที่ลดแรงดันลดอุณหภูมิเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ กับ
มาเข้าที่กรองแก๊ส
นี่เหมือนกองเบนซิน
กรองแก๊ส ใช่ครับคล้าย
คล้ายๆกับกองเบนซินไหมฮะ
คล้ายๆครับ
ๆเอาไปเพื่ออะไรไปเพื่อดักเศษสิ่งสกปรก
ครับ
หน้าที่มันมีเท่านั้นเองนะครับก็สมควรเปลี่ยนทุกๆประมาณผู้นำเข้าจริงๆให้ประมาณ
อืม
10,000 ถึง 15,000 โลแต่ว่า
อืม
ในสภาวะบ้านเราน่าจะสัก 20,000 กำลังดีไม่สิ้นเปลืองเกินไป
อ๋อ
พอตัวนี้กรองไว้เพื่ออะไรกรองเพื่อไม่ให้เศษเหล็กผ่านเข้ามาที่ตัวนี้ตัวที่หัวฉีดนะครับ
ครับผม อืม
หัวฉีดนี้มันเป็นของ AC ใหม่เลยที่เขาผลิตออกมาแล้วก็มันมีระยะยกอยู่ที่2โอห์ม
ครับผม
นะครับก็คือยกต่ำมากก็คือยกได้เร็ว
คืออะไรเอ่ยระยะ ระยะยกมันคืออะไรพี่
มันความเร็วของการยกนะครับแล้วก็ยิ่งโอห์มยิ่งต่ำจะยิ่งยกได้ละเอียด
อืม อ๋อ
ต่อหัวหนึ่งจะรองรับได้ถึงประมาณ65แรงม้า4หัวตกประมาณ200กว่า
ว้าว
ครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญ
ครับ
ทำเปรียบเสมือนกับว่าเป็นหัวฉีดน้ำมัน
อ่า
นำพาเชื้อเพลิงเข้าไปสู่ในเครื่องยนต์
ถ้าพูดง่ายๆตัวนี้เหมือนหัวฉีดตรงนี้คือรางหัวฉีดด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือแก๊สวิ่งมาเส้นนี้เลยแล้วก็ฉีดเข้าไป
ใช่ครับแล้วก็ต่อเข้าไปที่ท่อ ID ในแต่ละท่อครับ
ใช่ ตัวนั้นก็คือเหมือนปั๊มติ๊ก
อืม
ครับ
อ๋อเหมือน
จำได้ไหม
อ๋อใช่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 นะครับ
ก็จะมี map ไว้คำนวณ map ก็เหมือน
ครับ
map รถอะฮะตัวนี้จะเป็นตัว
เป็นแบบเซ็นเซอร์นะฮะ
ส่งค่าเข้าไว้ที่กล่อง ECU เพื่อ
ครับ
calculate ค่าในการปรับจูน
ครับผม
ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่ประมวลผล
อืม
ทั้งหมดแต่ว่าเป็นตัวแสดงค่าเข้าไปให้กล่อง
อืม
ECU ประมวลผล
อืม
นะฮะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสถานะบอกก็เปรียบเสมือนระดับน้ำมันรถเรา
อืมอันนี้คือจะติดไว้ในรถ
จะบอกว่าแก๊สใช่ครับ
ติดไว้ในรถ
บอกว่าแก๊สมีอยู่เท่าไหร่แล้วก็จะทำหน้าที่กดเปลี่ยนเป็นน้ำมันเปลี่ยนเป็นแก๊สด้วยตัวนี้เลย
ครับผม ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็แก๊สหมดตัดกับน้ำมันสตาร์ทด้วยแก๊สได้ถ้าหากน้ำมันไม่มีในถัง
อ๋อฮะ
แล้วก็มาเข้าสู่ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นกล่อง ECU นะครับ
ครับ
ตัวนี้ของ AC Premium มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ต่อเข้ากับระบบ OBD
ครับ
นะครับ OBD เนี่ยไปเอาสัญญาณการฉีดของกล่อง ECU น้ำมันมาเพราะฉะนั้นมันจะฉีดได้สมบูรณ์
อืม
100% เหมือนน้ำมัน
อ๋อ
นะครับแต่ต้องถูกผ่านการประมวลทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือ
กล่อง ECU ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ก็คือกล่อง ECU เลย
ไอ ECU เลยสำหรับในส่วน
ECU Unit Control
สำหรับใครที่คือแน่นอนอ่ะด้วยรถทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะโดยรถทั่วไปที่เราใช้อยู่ตามท้องถนนมันก็จะมีกล่อง
ครับ ครับ
ECU ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ที่อยู่ด้านหน้ารถอาจจะเป็นฝั่งคนนั่งนี่นะฮะก็
ใช่
ครับ
จะเป็นการประมวลผลทั้งหมดแก๊สก็ต้องใช้กล่องนี้ในการประมวลเหมือนเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หน้าที่ของมัน AC เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์โดยตรง
อืม
นะครับเขาเปิดตัวเองมาในฐานะที่เป็นผู้ผลิตทางด้านซอฟต์แวร์
ครับ
เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ของ AC เนี่ยจุดที่ดีก็คือเขาสามารถผลิตออกมาเพื่อให้รองรับกับการใช้งานของอุปกรณ์แก๊สทุกชิ้นบนโลก
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดยี่ห้ออะไรบนโลกสามารถรองรับได้หมดเพราะฉะ
ใช้กล่องเขาได้
นั้นเวลาที่เสียหรือเปลี่ยนอะไรพวกนี้
ว้าว
มันต้นทุนมันมีการมันไม่ได้ผูกขาด
ฮะ
ตรงนี้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะกล่อง
อือฮะ
ECU เนี่ยเขาพัฒนาตลอดต่อเนื่องนะฮะแล้วก็
ครับผม
AC อยู่ในตลาดประมาณ5 ปีแล้ว
ครับผม
อุปกรณ์เขาผ่านการใช้งานชัดเจนแต่ว่าตัวเนี้ยมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ตลอดปีหนึ่ง
อือฮึ
2-3 ครั้งแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าระบบ
อืม
OBD นะครับ AC ทำได้เมื่อ2
OBD
ปีครึ่ง
2 ปีกว่าที่แล้ว
2 ปีครึ่งที่แล้ว
โอ้โห
ซึ่งน่าจะถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำได้
อืม
ทุกอย่างจะสั่งให้ตรงนู้นยกตรงนี้จ่ายมีการลดแรงดันแรงดันต่ำ
เออ ครับ
จะไปสั่งให้หัวฉีดลดการจ่ายหรือเพิ่มการจ่ายอยู่ที่ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ฮะ ผมว่าพูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นสวรรค์สำหรับรถที่ติดแก๊สเลยนะฮะสำหรับกล่องนี้
เพราะฉะนั้น ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขของการตั้งค่าของช่างที่ถูกต้องด้วย
ฮะ
ซอฟต์แวร์ AC เป็นซอฟต์แวร์ที่ดีฉลาดแต่ว่าการติดตั้งต้องถูกต้องจริงๆ
ครับ อืม
ถ้าถูกต้องจริงๆแล้วจะเป็นตัวที่ใช้ได้ดี
โอ้โห
ครับ
นะครับผมนี่ต้องบอกว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างนี้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่อย่างที่พี่เอสบอกไปแล้วนะฮะว่าการันตีถึงความสุดยอดของเขานะฮะและแน่นอน อีกหนึ่งอย่างพี่เอสกำลังจับอยู่
ลืม มันเป็นชุดสายไฟครับสายไฟเนี่ยมันเป็น
นั่นคืออะไรพี่ นี่คือมากับชุดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับมันจะต้องต่อพวกสายไฟพวกนี้เข้ากับรถกับพวกอุปกรณ์ต่างๆแต่ว่า
ครับผม
AC เนี่ยเขามีการ QC งานจากที่นู่นมาเลยเพราะฉะนั้นอย่างการพวกสายไฟพวกนี้
อืม
อยู่ตรงนี้
ครับ
เป็นใบที่
อ๋อ
QC มานะครับบอกว่า
นี่นะฮะเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะฮะ
ใครเป็นคน QC อุปกรณ์ชิ้นนี้มา
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่นะครับมี
มีชื่อรุ่นนะครับแล้วก็มีรหัส
เรียบร้อย
test นะครับแล้วก็
ครับผม
ถ้ามองด้านนี้ก็จะเป็น QC pass
นะฮะ
เมื่อไหร่
ก็เรียกว่าทุกอุปกรณ์ได้รับการตรวจเช็คผ่านมาตรฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็
ซึ่งทาง ผมว่าจุดแข็งของ AC ก็คือเขา เป็นบริษัทที่ผลิตพวกนี้เองเลย ครับ
โอ้โหดังนั้นแน่นอนว่ามีปัญหาอะไร AC รู้หมด ผลิตตรงนี้เองทำเองเลยนะครับผมโอ้โหนี่คืออุปกรณ์ที่วางอยู่ตรงนี้คร่าวๆเท่านั้นเองนะฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวเราขอลงลึกลงไปกว่านั้นอีกนิดนึงดีกว่าในส่วนของแน่นอนว่าในกล่องนี้
ถูกต้อง ใช่ครับ
ในส่วนของ AC เองนี่นะฮะกล่องนี้นี่คือว่าเป็นตัวควบคุมเป็นกล่อง ECU ของทั้งหมดของระบบแก๊สเลย
ใช่
มันมีกี่แบบยังไงบ้างครับพี่หรือว่ามีแบบนี้แบบเดียวคุณใช้ได้หมดเลยมีแบบอื่นๆอีกไหมฮะ
มีครับ
ตัว AC เนี่ยออกแบบมาไว้เพื่อรองรับกับทุกๆสภาวะของคนขับขี่เลย นะครับไม่ว่าจะเป็น
ยังไงฮะพี่เอส
เขาแบ่งเกรดออกมาเป็นประมาณ4เกรดนะครับ
สี่เกรดด้วยกัน
ตัวแรกเนี่ยจะเป็นประมาณ stage 200 นี่ก็คือคุ้มค่าและประหยัดคือช่างอาจจะต้องใช้
อืม
ความชำนาญที่เยอะขึ้นหน่อยในการปรับจูนนะครับแล้วก็ออกมาอีกตัวหนึ่งเป็น
ครับผม
Stage 4 Eco เอาไว้ใช้กับรถรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าที่ฟังก์ชันเก่าๆนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เป็น
อืมอืมอืม
300 พัทแล้วก็ ตัว Stage 4เนี่ยสามารถปรับแต่งแบบ 3 มิติได้นะครับ
คือยังไงฮะปรับแต่งแบบสามมิติ
จริงๆแล้วปกติ แก๊สเนี่ยของ AC เนี่ยรุ่น Stage 200 จะเป็นเชิง 2 มิติ จะเป็นเชิงเส้นน้ำมันมาอันหนึ่งแล้วก็เป็นเส้นแก๊สอันหนึ่ง
ฮะ อ๋อคือภาพที่เวลาเราจูนในคอมพิวเตอร์มันจะเป็นแบบว่ามองได้ด้านเดียว
ใช่ครับใช่ครับ มองเข้าไปด้านลึกเข้าไปอีกแต่ว่าตัวที่เป็นตั้งแต่
อ่าฮะอ่าฮะ
Stage 4 Eco ขึ้นมาเป็น
ครับ
Stage 300 300 พัทเนี่ย
อืม
จะมีเชิงที่เป็นเชิงลึก เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเหยียบรอบ 4,000 รอบที่เกียร์1
ครับ
เหยียบ 4,000 รอบที่เกียร์2เหยียบ 4,000 รอบที่เกียร์3รอบพวกนี้ไม่เท่ากัน
อ่า
เนี่ยฮะมันมีฟังก์ชันในตัวนี้อยู่
เออเออเออ
แต่นั่นก็ต้องใช้ความชำนาญของช่างในการปรับจูน
เออก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับก็ ถัดไปก็ทำให้ช่างทำงานง่ายขึ้น
ครับ
ลดความผิดพลาดจากคนมากขึ้น
อืมฮะ
ก็ไปใช้ AC 300 Plus
ครับ
นะครับ300 Plus เป็นรุ่น 3 ของ AC ตัวนี้ก็ปรับแต่ง 3 มิติได้ แต่ไปมีฟังก์ชัน Auto Adaptive เป็น ISA2
อืมคือยังไงพี่ฟังก์ชันนี้
ตัวนี้ ครั้งแรกสุดที่เราติดตั้งเสร็จเนี่ยเราวิ่งน้ำมันไป
ครับ
มันจะเก็บค่าน้ำมันพวกนี้ไว้ในกล่อง ECU ตัวนี้นะครับใน
อืม
300 Plus
ฮะ
เป็นเชิง 3 มิติ
ครับ
นะครับพอเต็มเสร็จเมื่อไหร่เรามากดติ๊กค่าฟังก์ชันตัวหนึ่งเขาเรียกระบบ
อืม
ISA2 มันจะ Auto Adaptive
ครับ อืม
มันจะปรับแต่งค่าแก๊สพวกนี้ขึ้นไปให้เท่ากับน้ำมันตอนที่มันเก็บไปครั้งแรก เพราะฉะนั้นมันจะได้ค่าพวกนี้เป็นเชิงแบบสามมิติ
อ๋อ อ๋อ
ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งมือคนทำยาก ต้องยอมรับว่ามือคนทำยาก
อ๋อ เออจริงเออนี่ผมกำลังบอกว่าเป็นเรื่องที่น่า
ครับ
ตกใจอ่ะสำหรับการติดตั้งแก๊สอ่ะคือคุณขับรถไปเลยการใช้งานแบบน้ำมันปกติเป็นยังไง
ครับ <laughs>
ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนมา
ยัง
เขาจะปรับของเขาเอง
ให้เป็นแก๊สปรับของเขาเอง
ใน 300 พัท
ใช่ครับ
ยังมีที่น่าตกใจกว่านี้อีก
มีอีกเหรอฮะ
<laughs> ก็คือ
พี่ไอซ์ครับพี่ AC ของพี่นี่จะเก่งไปไหนคะเนี่ยเออ RPS เออยังไงฮะจะเก่งไปไหนพี่
ก็ เขา ตื่นขึ้นมาเขาก็ทำซอฟต์แวร์อย่างเดียว เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำซอฟต์แวร์พัฒนาขึ้นไปเรื่อย
<laughs> นะ อืมนะฮะโอ้เก่งจริงอ่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือตัวนี้ครับที่บอกว่าที่สุดนะฮะ
อืม ที่สุดของแจ้เลยทีเดียว
ครับ <laughs> ครับ
นะครับตัวนี้นะฮะ เรียกว่าที่สุดของแจ้แล้ว
AC 300 Premium นะครับตัวแรกก่อนที่เราพูดไปเมื่อกี้คือ
ครับ
AC 300 พัทมันปรับเชิง3มิติ
ครับ
แต่ต้องวิ่งเก็บน้ำมันไว้นะครับ
อืม อืม
แต่มันยังมีจุดเสียอยู่นิดนึงนะครับก็คือเวลาถ้าระบบอุปกรณ์ของน้ำมันมีปัญหาเนี่ยมันจะเก็บค่าแบบเพี้ยนๆไปด้วย
ครับ
แต่นั่นมันไม่เกิดในรถใหม่อยู่แล้วนะครับแต่
อืม
300 Premium ตัวนี้ เหนือกว่าด้วยการไปเอาค่าสัญญาณการจ่ายจากกล่อง ECU น้ำมันมา
อ๋อ
ระบบน้ำมันรถยนต์เรามันจะทำหน้าที่จูนหนาหนาไปมันจะดึงให้หัวฉีดน้ำมันจ่ายน้อยลงบางพอบางไปก็จะสั่งเพิ่มให้หนาพอหนาจะสั่งให้บาง
ครับ อ่าฮะ ครับ
มันจะผ่านช่วงที่สมบูรณ์ตลอดเวลา
อ่าฮะอ่าฮะ
ระบบตัวนี้ไปเอาสัญญาณตัวนั้นมาเขาเรียกว่าสัญญาณ
ฮะ
short trim
ครับ
นะครับแล้วก็มาดึงค่าเวลาที่น้ำมันใช้ค่าไว้เท่าไหร่ เรามันไปเอาค่าตัวนั้นมา
อ่าค่าที่ดีที่สุด
แล้ว ค่าที่น้ำมันทำการจ่ายเพิ่มจ่ายลดเรื่อยๆครับ
อ๋อ
แบบน้ำมันนะครับ
ครับผมครับผม
แล้วเอามาสั่งประมวลผลแล้วไปสั่งให้หัวฉีดแก๊สจ่ายเพิ่มและลดเพื่อให้มันผ่านช่วงที่สมบูรณ์แบบนั้นตลอดเวลา
เออ
ไม่ต้องวิ่งแล้วคือติ๊กทีเดียววิ่งแล้วมันก็จะยาวเลย
จริงเหรอฮะ
ถ้ากองมันตันเนี่ยครับสมมุติว่าแก๊สกองแก๊สสะอาดผ่านได้10แต่ว่าวันหนึ่งเราใช้ไปกองมันตันไปสัก3เหลือแก๊สผ่านเข้าแค่ 7ระบบธรรมดาทั่วๆไปมันก็จะต้องวิ่งบางๆจนกว่าจะมาถึงแต่ถ้าเป็นระบบตัวนี้มันจะไปสั่งให้หัวฉีดเปิดเพิ่ม
ครับ ฮะ อ่า ครับ เออ
เข้าไปให้สมบูรณ์เหมือนเดิม
โอ้โห
ครับ
นี่เขารู้เลยเขารู้เลยนะฮะโอ้ต้องบอกว่ามันฉลาดมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเดี๋ยวนี้การติดตั้งแก๊สนี่นะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับนี่คือพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์จาก
ครับ
AC autogaz เท่านั้นนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าครับทอมจะพาคุณผู้ชมไปดูรถที่จอดอยู่ด้านหลังของเรานี่นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับซึ่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับและได้รับการติดตั้งจากทางหงทอง
หงทอง
ออโต้แก๊สนะครับผมโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ AC autogaz นี่แหละอยู่ในรถคันนี้เลยและที่สำคัญนะฮะเขามีจุดเด่นที่บอกว่าเนียนไม่เหมือนใคร และก็น่าจะบอกได้ว่ามีของที่นี่ที่เดียวที่ผ่านด้วยใช่ไหมผ่านมาตรฐาน
ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ละคนก็เริ่มรู้ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรา
ครับ เริ่มรู้ขึ้นแล้ว
น่าเป็นเจ้าแรกเพราะว่ารถคันนี้ผมน่าจะได้ไม่เกินคันที่10 <laughs> ของประเทศ
<laughs> เออเอาสิเดี๋ยวมาดูกัน
โมได้
เดี๋ยวมาเจาะลึกกันในช่วงหน้านะฮะทั้งสองหนุ่มยังอยู่กับเราครับแต่ในช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมพาทั้งสองคนไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าไปดูอะไรที่แบบสนุกสนานนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรามีคลิปครับมาฝากกันด้วยนะฮะแต่คลิปของเราในวันนี้จะสนุกสนานและฮาขนาดไหนก็บอกว่าเมื่อวานนี้
ครับ
แอบหลอนนิดนึงเป็นคลิปเกี่ยวกับรถเนี่ยฮะแต่เมื่อวานหลอนมากผมไม่บอกแล้วกันเป็นไงไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปแปลกๆของเราวันนี้